เมื่อไหร่ก็อย่าตกอย่าเงียบเลย ดูครับ <laughs> ดูความลำบากของ
มันยกล่มขึ้นไม่ได้เลยลมพัด
สาวสวยวิ่งแล้วครับ สาวสวยจากบ้านแป้น
ติดตามรูป
เจ้าคือถ่าย
สวยๆกับคลิปวิดีโอสวยๆที่เพจบุษบา
แล้ว
เจ้าคือถ่ายทอดสดได้ <laughs> เจ้าคือถ่ายทอดสดได้ผมคือถ่ายบ่ได้
เนาะ
ออกมาเป็นที่
โอ้สัญญาณเน็ต
มาแล้วครับ
เรียบร้อย
เจ้าก็ดิ
มาแล้วครับ
ต่างคนต่างอัดออกมาหัวเรือแหวกน้ำแตกกระเซ็นเด้งกระจายคุณตลบ
ขนมคอย <laughs> เอาลงก่อน
ถูกบอกว่าสาวสวยสาวสวยจะหนีรอดปลอดภัยแต่เจ้าเจ้าชนน้องจะไปเอาเจ้าภาพลุกขึ้นมาแม่บ้านลุกขึ้นมาคอยให้กำลังใจกันปกมือถือผ้าตีคุณกระมังให้กำลังใจกันไป
เนื้อออสเลยพี่เอ้ย เนื้อออส ออสลานยางอะ
เจอกันไหน
ออกมาได้100 เมตรหัวเรือจะคู่นี้
กับน้องตะไคร้
เอาครับเยาวชนหนองตะไคร้เจอกับทางด้าน
ยังสูสีกันเลยสวยอะไรคู่นี้สูสีตีกันไม่ออกตอน
โพนาแก้วนะครับคู่นี้
ป่อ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 
ใครมีใครเก่งกันมาดูสาวสวยนะจะได้เปรียบมีนาทีมาในนาทีขึ้นมากระจอดคอหอมแก้มได้หรือไม่สาวสวยสาวสวยตีขึ้นมา เอาละไว้สาวสวยจากบ้านแป้นสาวสวยจากบ้านแป้นลงน้ำแดงไปดันขึ้นกันทีเปลี่ยนตั้งแต่เราเดินจากกันไกลว่าไงเราก็จากไกลเราไงเรากันเปลี่ยนแล้วเร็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 วโอ้สาวสวยจากบางเวทหนีแล้วหนีแล้วกลางคนน้ำแก้วลงน้ำแดงลงน้ำแดงสาวสวยจากบางคนน้ำแก้วลงน้ำแดงเริ่มหนีทางด้านเยาวชนจาก เอา
โอ้
แล้วว่าจะกอดคอว่าจะหอมแก้มสาวสวยว่ายังไงว่ายังไงหำหวานว่าแล้วหำหวานมองไม่ไหวเว้ยสาวสวยวิ่งเร็วจริงๆเว้ย ปล่อยให้สาวสวยเมืองเวเข้าเส้นชัย โอ้โห